ณ ป่าหิมพานต์อันไกลโพ้น ยังมีบุรุษผู้เปี่ยมด้วยเมตตา นามว่าสุวรรณสาม เขามักจะแวดล้อมไปด้วยเหล่าสิงสาราสัตว์ที่เชื่องและเป็นมิตร เพราะจิตใจที่บริสุทธิ์ของเขา
ในทุกวัน สุวรรณสามจะคอยดูแลปรนนิบัติพ่อแม่ที่ตาบอด ทั้งหาผลไม้และตักน้ำจากลำธารมาให้ไม่เคยขาด เป็นภาพที่น่าประทับใจแก่เหล่าเทวดาที่เฝ้ามอง
วันหนึ่ง ขณะที่สุวรรณสามกำลังตักน้ำตามปกติ พระเจ้ากบิลยักษ์ผู้ชอบล่าสัตว์ได้ผ่านมาเห็น และเกิดความสงสัยในตัวชายหนุ่มที่เดินมากับฝูงสัตว์ ด้วยความระแวงและสัญชาตญาณพราน พระเจ้ากบิลยักษ์จึงแผลงศรอาบยาพิษออกไป ศรนั้นพุ่งตรงเข้าใส่สีข้างของสุ สุวรรณสามล้มลงกับพื้น เลือดไหลนอง แต่เขากลับไม่ได้โกรธแค้น เขาเพียงแต่รำพึงด้วยความห่วงใยว่า แล้วใครจะดูแลพ่อแม่ที่ตาบอดของฉันต่อไป
เมื่อพระเจ้ากบิลยักษ์ได้ยินเช่นนั้นก็ตกใจและสำนึกผิด พระองค์รีบเข้ามาดูอาการด้วยความเศร้าสลดที่ทำร้ายผู้บริสุทธิ์และยอดกตัญญู
ก่อนจะหมดสติไป สุวรรณสามได้ขอให้พระราชาช่วยไปบอกข่าวแก่พ่อแม่ของเขา และฝากดูแลท่านทั้งสองแทนเขาด้วย
เมื่อพ่อแม่ทราบข่าวร้าย ทั้งสองก็ร้องไห้แทบขาดใจ พระเจ้ากบิลยักษ์จึงพาทั้งสองมาที่ร่างของลูกชาย ด้วยความรู้สึกผิดอย่างเต็มหัวใจ
ด้วยอำนาจแห่งความกตัญญู พ่อแม่และเหล่านางเทพธิดาได้ร่วมกันตั้งสัจจะอธิษฐาน ขอให้บุญกุศลที่สุวรรณสามทำมา ช่วยดลบันดาลให้เคฟื้นคืนชีพ
ทันใดนั้น แสงสว่างจ้าก็ปกคลุมไปทั่วป่า ยาพิษร้ายค่อยๆสลายไป แผลที่สีข้างปิดสนิทราวกับไม่เคยถูกยิงมาก่อน
สุวรรณสามค่อยๆลืมตาและลุกขึ้นนั่งอีกครั้ง ปาฏิหาริย์แห่งความกตัญญูได้ทำให้เขากลับมามีชีวิตเพื่อดูแลพ่อแม่ต่อไป
ไม่ใช่แค่สุวรรณสามที่ฟื้นขึ้นมา แต่ดวงตาของพ่อแม่ก็กลับมามองเห็นชัดเจนอีกครั้ง พระเจ้ากบิลยักษ์ทรงเลิกล่าสัตว์ และปกครองเมืองด้วยธรรมตั้งแต่นั้นมา